Hunt different kinds of wildlife เพื่อนๆจะต้องล่าสัตว์ป่าไม่ซ้ำชนิดกันนะคะ สัตว์ในเกมก็จะมีพวกไก่ หมูป่า หมาป่า อีกา กบ สัตว์พวกนี้มันเกิดแบบสุ่มนะคะ ดังนั้นไซก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อกี้ไซบินมาลงที่ Shifty Shaft ปกติแล้วมันจะมีคอกหมูที่มีหมูอยู่ประจำสองตัว แต่ก็ตานี้ไม่มีงงเหมือนกันว่ามันหายไปไหนนะคะ เพื่อนๆ ขอแค่ล่าไม่ซ้ำชนิดกันนะคะ สัตว์อะไรก็ได้เท่านี้ก็จะผ่าน quest ค่ะ ฉลามนี่ไซไม่แน่ใจว่านับหรือเปล่านะคะ แต่ว่าฉลามเลือดมันเยอะมากๆค่ะ ก็ไม่แนะนำให้ไปล่าฉลาม เพราะว่าเอาเวลาที่ต้องยิงฉลามเนี่ยไปหาพวกสัตว์ชนิดอื่นมันจะดีกว่าค่ะ อย่างตาที่อ่านคลิปนี้นะคะ ไซก็สามารถฆ่าไก่หมูป่าแล้วก็หมาป่า สามชนิดในตาเดียวกันได้ค่ะ แต่ย้ำอีกทีนะคะว่าทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกฆ่าทีละชนิด สองชนิดต่อตาก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดบังเอิญไปเจอก็ฆ่าให้ครบก็ได้แค่นั้นเอง โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนได้นะคะ